โรงเรียนวัดแสงสรร ตั้งอยู่เลขที่ 360 ซอยรังสิตนครนายก 31 ถนนรังสิตนครนายก ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเขตพื้นที่บริการตั้งแต่ซอยรังสิตนครนายก 31 ถึงซอยรังสิตนครนายก 68 บริหารงานโดย นายอุดม โพธินำแสง ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนวัดแสงสรร นายสมชาติ มุกดอกไม้ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแสงสรร และนางสาวสุภศรี ชุมแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแสงสรร การขับเคลื่อนนโยบาย PTT TWO Smart Model ของโรงเรียนวัดแสงสรร P Professional Personnel ครูมืออาชีพ ส่งเสริมให้ครูมีทักษะและเทคนิคในการจัดการเรียนรู้ โดยจัดทำโครงการพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมให้ครูจัดทำ ID Plan เพื่อวางแผนในการพัฒนาตนเอง ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองกับหน่วยงานต่างๆ ส่งเสริมให้ครูมีกระบวนการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง โดยใช้วิธีที่หลากหลาย คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และสอดคล้องกับหลักสูตร ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการวิจัยในการพัฒนานักเรียน ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ T เทคโนโลยี เทคโนโลยีทันสมัย นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และระบบบริหารจัดการ มีระบบอินเทอร์เน็ตที่ใช้ได้ทั่วถึงทั้งโรงเรียน ครูทำคลิปวิดีโอการสอนเพื่อให้นักเรียนเรียนออนไลน์ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ใช้นวัตกรรมการบริหารงานด้วยหลัก 4 ส ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา T Teamwork ทำงานเป็นทีม เน้นการมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้ครูทำงานเป็นทีม มีทีมนำ ทีมทำ ทีมตาม การบริหารงานมีการกระจายอำนาจ มีคำสั่งแต่งตั้งหัวหน้างาน และคณะทำงานต่างๆ อย่างชัดเจนเป็นระบบ การปฏิบัติงานเน้นการมีส่วนร่วม และมีภาคีเครือข่าย T Technique มีนวัตกรรม ผู้บริหารใช้นวัตกรรมการบริหารงานด้วยหลัก 4 ส ครูใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แนวใหม่ เช่น GPAS 5 Step สุจิปุลิโมเดล การสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน และกระบวนการสอนแบบสืบเสาะเป็นต้น นักเรียนมีทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 W Willingness สร้างความมุ่งมั่นในการร่วมพัฒนางาน สร้างความมุ่งมั่นในการร่วมพัฒนางาน โดยมีการให้ขวัญและกำลังใจแก่ครูและบุคลากรในโรงเรียน O Organize System จัดระบบการบริหารและการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนวัดแสงสรรค์มีการจัดระบบการบริหาร และจัดระบบการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ จาก Input ดังกล่าว ส่งผลให้เกิด Output เป็น 4 Smart ดังนี้ Smart School โรงเรียนปลอดภัย โรงเรียนวัดแสงสรรค์มีมาตรการการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา มีแผนเผชิญเหตุรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ระบบประกันภายในเข้มแข็ง มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายใน และมีการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพภายในครบทั้ง 7 องค์ประกอบ นักเรียนอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยยกชั้น มีโครงการอ่านคล่องเขียนคล่อง โครงการส่งเสริมรักการอ่าน โครงการห้องสมุดมีชีวิต 1 ห้องเรียน 1 โครงงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม โรงเรียนวัดแสงสรรค์ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรม และนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ GPAS 5 Step และการสอนแบบสืบเสาะในระดับปฐมวัย Smart Director ผู้บริหารโรงเรียนวัดแสงสรรค์มีความเป็นผู้นำที่มีลักษณะดังนี้ Supervision คิดกว้างมองไกล มีภาวะผู้นำ Management บริหารงานโดยใช้หลัก PDCA และนวัตกรรม 4 ส Academic มีความรู้ความสามารถเป็นผู้นำทางวิชาการ Research ใช้กระบวนการวิจัยในการสร้างนวัตกรรมในการบริหาร Teamwork เน้นการทำงานเป็นทีม และการมีส่วนร่วม Smart Teacher ครูโรงเรียนวัดแสงสรรค์เป็นผู้ที่มีลักษณะดังนี้ Skill มีทักษะและเทคนิคในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย Mind มีจิตวิญญาณความเป็นครู Assessment วัดและประเมินผลตามสภาพจริง โดยใช้วิธีที่หลากหลาย คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และสอดคล้องกับหลักสูตร Research ใช้กระบวนการวิจัยในการพัฒนานักเรียน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เทคโนโลยี ครูใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แนวใหม่ เช่น GPAS 5 Step สุจิปุลิโมเดล การสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน การสืบเสาะ และทำคลิปวิดีโอการสอนเพื่อให้นักเรียนเรียนออนไลน์ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 Smart Student นักเรียนโรงเรียนวัดแสงสรรเป็นผู้ที่มีลักษณะดังนี้ Skill มีทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ และสมรรถนะที่สำคัญ Moral มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม 12 ประการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ Achievement มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น Reading, Writing and Think มีทักษะการอ่าน เขียน คิดวิเคราะห์ Technology มีทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ นวัตกรรมการบริหารงานด้วยหลัก 4 ส ของนายอุดมโพธินำแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแสงสรร สที่ 1 สร้างศรัทธา เป็นผู้นำมีวิสัยทัศน์ คิดกว้างมองไกล เป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งการครองตน ครองคน ครองงาน ครูศรัทธาผู้บริหาร นักเรียนศรัทธาครู สที่ 2 ส่งเสริมทีมพาทำ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม มีการกระจายอำนาจ ร่วมคิด ร่วมทำ มีทีมนำ ทีมทำ และทีมตาม สที่ 3 สารงานด้วยหลักการบริหาร ใช้วงจรคุณภาพ PDCA ในการบริหารงาน มีการกระจายอำนาจ โดยใช้หลักการมีส่วนร่วม สร้างผู้นำ ผู้ตาม เพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน สที่ 4 สู่เป้าหมายความสำเร็จ เป้าหมายความสำเร็จของโรงเรียนวัดแสงสรร คือโรงเรียนวัดแสงสรรเป็นโรงเรียนที่ประกอบด้วย Smart School Smart Director Smart Teacher และ Smart Student นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบ GPAS 5 Step เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาทักษะการคิด เน้นผู้เรียนสร้างความรู้ ใช้ความรู้ผลิตผลงาน ประกอบไปด้วย 5 สเต็ปดังนี้ สเต็ปที่ 1 Gathering เป็นขั้นสังเกตรวบรวมข้อมูล สเต็ปที่ 2 Processing ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ สเต็ปที่ 3 Applying and Constructing the Knowledge เป็นขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ สเต็ปที่ 4 Applying the Communication Skill เป็นขั้นการสื่อสารและนำเสนอผลงาน และสเต็ปที่ 5 Self-Regulating ขั้นการประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ ซึ่งกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ GPAS 5 Step นี้ โรงเรียนวัดแสงสรรได้รับคัดเลือกจากเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 ให้เป็นโรงเรียนหนึ่งที่ได้เข้ารับการอบรม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการสืบเสาะสำหรับผู้เรียนระดับปฐมวัย มีกระบวนการดังนี้ 1. การตั้งคำถาม กระตุ้นความสนใจหรือค้นหาของเด็กๆ ส่งเสริมให้เด็กๆ ตั้งคำถามในสิ่งที่ตนเองสงสัย 2. รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ตรวจสอบว่าเด็กรู้สิ่งใดบ้างที่เป็นพื้นฐานของหัวข้อหรือเรื่องที่เด็กสนใจ ค้นหาว่าเด็กๆ ต้องการคำตอบจากคำถามใด และนำเด็กๆ สนทนาเพื่อคาดคะเนคำตอบ ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ นำเด็กๆ ดำเนินการค้นหาคำตอบ ว่าจะตอบคำถามได้อย่างไรบ้าง และต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ใดบ้าง ขั้นที่ 4 สังเกต บรรยาย เกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างการสืบเสาะ และเห็นสิ่งใดบ้าง สิ่งเหล่านั้นมีลักษณะอย่างไร เปิดโอกาสให้เด็กได้อธิบาย ขั้นที่ 5 การบันทึกข้อมูล บันทึกผลการสืบเสาะร่วมกับเด็กๆ โดยการวาดภาพ ถ่ายภาพ และขั้นที่ 6 อภิปรายผล ครูพูดคุยกับเด็กๆ เกี่ยวกับผลที่ได้จากการสืบเสาะ ว่าสิ่งที่คาดคะเนนั้นเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง และทั้งหมดนี้คือการขับเคลื่อนนโยบาย PTT 2 4 Smart Model ของโรงเรียนวัดแสงสรร ขอขอบคุณค่ะ